โยนักสู้มาแล้วครับผม สวัสดีตอนเช้า วันจันทร์ 25 ธันวา 66 นะครับ เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปีนี้แล้ว ผมเอาต้นไม้บอนไซนะครับ ต้นมะขามบอนไซมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ DIY นะครับ เป็นทรงภูเขานะครับ อันนี้ผมทำเองครับ ทำเองกับปูนนะครับ ไอ้ข้างบนเลยครับผม ข้างบนที่ต้นไม้เกาะรากเกาะอยู่นะครับ เป็นงานแฮนด์เมด ผมทำไว้ 2-3 ปีแล้วแหละ ในยุคแรกๆ ที่ผมหัดเล่นบอนไซนะครับ แล้วก็ทำกระถาง DIY กระถางงานมือนะครับ แฮนด์เมด แฮนด์เมด ผมได้ทำกระถางทรงภูเขาไว้เยอะมากช่วงนั้น นี่ครับทรงของเขานะครับ ผมก็เอาต้นมะขามมารากมาเกาะเขาครับ แล้วก็วนไปวนไปนะครับ อยู่ทรงนี้นะครับผม นี่ครับผม ลำต้นกับรากของเขาจะเกาะภูเขาจำลองครับ